มาดูวิธีการ ยื่นแบบเพิ่มเติมแล้วก็ออกบิลย้อนหลังนะครับ ว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับ อย่างแรกเนี่ยตัวนี้ตัวอย่างนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็น บิลใบที่ลืมยื่นนะครับ ได้ออก invoice ไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง แต่ลืมยื่นเราก็ มารวมยื่นในวันนี้ได้นะครับ อันนี้คือลืมยื่นนะ จะสังเกตเลขที่ invoice มันเป็น ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่ส่วนอันเนี้ยมันคือการออกบิลย้อนหลัง ก็คือหมายความว่าเราใช้เลขที่ invoice ปัจจุบันนะครับ invoice ล่าสุด แล้วก็ออกบิลย้อนหลังไปเมื่อวันที่ หก เดือนหนึ่ง นะครับ จะสังเกตว่าเลขที่ invoice มันจะมากกว่าทั้งๆที่มันออกบิลก่อนนะครับ อันนี้จำไว้นะครับ อันนี้คือลืมยื่น อันนี้ก็คือออกบิลย้อนหลังให้กับ ลูกค้าเรานะครับ มาดูวิธีการกันว่าเราจะยื่นแบบเพิ่มเติมของ invoice สองรายการนี้ยังไงนะครับ ทั้งคู่เกิดในเดือนหนึ่งทั้งคู่นะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้เป็นเดือนมีนานะ เราจะยื่นแบบย้อนหลังของยื่นแบบเพิ่มเติมของ เดือนมกราทำยังไงขั้นแรกเลยให้เข้าที่ เว็บของกรมสรรพากรก่อนครับ e filing dot r d dot go dot th นะครับ slash rd ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ เราเข้าสู่ระบบเสร็จก็ใส่เลขที่ผู้เสียภาษีไปนะครับ ผมอาจจะ โยกไปโยกมาหน่อยนะครับ ต้องการให้หน้าจอมันใหญ่นะครับ ก็เข้าสู่ระบบกัน เข้าสู่ระบบกันเราก็จะมายื่นแบบภพสามสิบนะครับ เพราะว่าเราลืมยื่นหนึ่งอัน แล้วเราก็ออกย้อนหลังหนึ่งอันนะครับ เราก็ยื่นแบบเลย กดยื่นแบบเสร็จปุ๊บ เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นการยื่นปกติ สังเกตดูไหมครับว่าตัวเลขตรงเนี้ยเขาให้เปลี่ยนได้ เราจะมายื่น ถ้ายื่นปกติเราก็ต้องยื่นของเดือนสองนะครับ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนมีนา เราต้องยื่นของกุมภา แต่ทีนี้เราจะยื่นของมกราทำยังไงครับ ก็ให้จิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกมกราเลย สองรายการเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันเกิดขึ้นในเดือนมกราทั้งคู่นะครับ อันนึงคือลืมยื่น อีกอันนึงก็คือออกบิลย้อนหลัง แล้วก็มายื่นเพิ่มเติมนะครับ เราจะยื่นเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่งนะครับ นะครับ กดตามนี้เสร็จแล้วกดถัดไป หลังจากที่กดถัดไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูรายการตรงนี้นะครับ เขาก็จะมียอดขายในเดือนนี้ เดือนนี้ก็คือเดือนหนึ่งนะครับ เดือนที่เราคลิกไว้เมื่อสักครู่นะครับ มันจะมีภาษีขายภาษีซื้อเนาะ อันนี้เรา ยอดขายในเดือนที่ผ่านมานะครับ เราแจ้งไว้ขาด สองรายการ อันนึงก็คือเราลืมจ่าย อีกอันนึงก็คือเราออกบิลย้อนหลังนะครับ ทำได้ทั้งคู่นะ ใครจะลืมจ่ายหรือว่าใครจะเป็นออกบิลย้อนหลังก็เหมือนกันครับทั้งคู่นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าเราแจ้งไว้ขาดเท่าไหร่ แจ้งไว้ขาดสองรายการดูนะครับ มันมีสองรายการนะครับ อันนี้คือลืมจ่าย ดูแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ สองพันห้าร้อย บาท นะครับ ส่วนอันนี้คือออกบิลย้อนหลัง ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บวก หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือ สี่พัน นั่นเองนะครับสองรายการเนาะ อ่าเราก็มาดูกัน สองรายการรวมกันก็ สี่พัน บาทใส่ สี่พัน ไปเลยครับพอ สี่พัน ไปเลยโปรแกรมมันก็จะคำนวณให้เราครับว่าเป็นภาษีขายในเดือนนี้เดือนนี้ก็คือเดือนมกรานะครับยื่นย้อนหลังนะครับยื่นย้อนหลังมันก็คำนวณให้เราสองร้อยแปดสิบ บาท มาดูกันสิครับว่ามันจะเสียสองร้อยแปดสิบ บาทจริงๆไหมเรากดถัดไป กดถัดไปเห็นไหมครับคราวนี้มันจะมีการมีเบี้ยปรับแล้วล่ะครับนี่มีเงินเงินเพิ่มเห็นไหมครับตรงนี้จะมีเงินเพิ่มสองร้อยแปดสิบ บาทเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ VAT นั่นเองคูณด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วยจำนวนเดือนเพราะมันเพิ่งผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับมันคิดแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นถ้าสองเดือนก็คูณสอง สามเดือนก็คูณสาม นะครับก็ไม่ต้องไปจำมันก็ได้ครับมันคูณเท่าไหร่ก็ดูตรงนี้นะครับนะครับเสร็จแล้วก็มาเสียเบี้ยปรับก็หนึ่งคูณสองร้อยแปดสิบคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับว่าหนึ่งเดือนจะเสียกี่เปอร์เซ็นต์เบี้ยปรับนะครับแล้วก็เงินเพิ่มเสียเท่าไหร่มันจะมีมีเบี้ยปรับเงินเพิ่มเดี๋ยวผมเอาเบี้ยปรับเงินเพิ่มขึ้นให้ดูนะครับรอสักครู่จะสังเกตนะครับตรงนี้ไปอ่านเอาหน่อยเนาะก็คือดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหยุดเวลาไว้ให้นิดนึงนะครับตรงนี้เนาะ อ่าไปดูแล้วครับแล้วกันนะครับว่า อ่านตัวนี้หน่อยเนาะพอดีผมไม่ใช่นักบัญชีก็ลองดูหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันเสียอะไรเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับต้องขอขอบคุณอ่า Auditor Asia นะครับ นี่จากเว็บเขานะครับรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ ผมก็ดูจากนี่ดูจากตรงนี้อย่างเดียวนะครับว่า อ่าเขาคิดเบี้ยปรับมาเท่าไหร่ในวันที่เรายื่นนะวันนั้นๆนะครับก็คือจะมีเงินเพิ่มเท่าไหร่เบี้ยปรับเท่าไหร่เพราะเราพร้อมจะจ่ายอยู่แล้วครับเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายโปรแกรมมันคำนวณมาค่อนข้างถูกส่วนใครอยากรู้รายละเอียดว่าทำไมมันคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรยังไงก็ไปดูรายละเอียดเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมโชว์ให้ดูเนาะอ่าทีนี้เราก็จะมาดูนะครับว่านี้เราก็จะเสียสองร้อยแปดสิบบวก สี่จุดสอง บวก สิบสี่ บาทก็จะเป็นสองร้อยเก้าสิบแปดบาทต้องชำระเงินในงวดในวันนี้นะครับยี่สิบห้ามีนาเห็นไหมผมก็จะพิมพ์แบบไว้หน่อยละกันเพื่อกันเพื่อ save ว่าเราได้ยื่นเพิ่มเติมมันก็จะบอกบอกว่าเห็นไหมครับยื่นสำนักงานใหญ่แล้วก็บอกเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่ง เป็นเงินทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบแปดบาทมันก็จะมีเงินเพิ่มบวกเบี้ยปรับเราไม่ต้องไปคำนวณครับเขาคำนวณให้เราเสร็จเป๊ะเลยครับเนาะผมก็จะ save ตรงนี้เอาไว้หน่อยนะครับก็กด save ตรงนี้ ผม save ไว้ที่หน้าจอก่อนแล้วกัน นะครับวืดวัดวืดวัดหน่อยนะก็คือ สามสิบ เพิ่มเติม อ่าผม save ไว้หน่อยนะครับอ่าสามสิบเพิ่มเติมโอเค หลังจากที่เราพิมพ์แบบไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ตกลงยื่นแบบ ตกลงยื่นแบบอ่านะครับก็มาดูเนาะก็อ่านดูสักหน่อยว่ามันตรงไหม สองร้อยเก้าสิบแปดจุดสองศูนย์ก็คือผมเสียเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับเนี่ย สองร้อยแปดสิบใช่ไหมครับบวกกับสิบแปดบาทยี่สิบสตางค์ผ่านมาเดือนเดียวเองผ่านไม่ถึงเดือนด้วยครับประมาณเดือนนึงอะเนาะ นะครับแล้วเราก็มายื่นเพิ่มเติมเอาผมก็ยืนยันการยื่นแบบ ยืนยันการยื่นแบบเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะออกมาหน้านี้ละ เสร็จแล้วผมก็ไม่พิมพ์แบบแล้วครับ เพราะผมเซฟเอาไว้แล้ว ผมกดชำระภาษี อ่า แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ ใครจะไปชำระด้วย คิว อาร์ code ใครจะชำระด้วย e-payment ใครจะชำระด้วย credit card ก็ตามสะดวกเลยนะครับ ใครจะชำระด้วย เอ ที เอ็ม ก็แล้วแต่อันนี้ผมเคยรีวิวเอาไว้แล้วเนาะวิธีการชำระภาษีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการยื่นแบบเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่เราหนึ่งลืมยื่น สอง ก็คือเราออกบิลย้อนหลังก็สามารถมายื่นเพิ่มเติมแบบนี้ได้นะครับ ถ้าใครงงก็ไปย้อนหลังดูนะครับ ก็ขอจบการรีวิวการยื่นแบบเพิ่มเติม อ่าพอพอสามศูนย์หรือ VAT แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ